อั้นมาประมาณเอ่อสามชั่วโมงนะครับ อั้นตั้งแต่กินข้าวอ่ะเขาเสิร์ฟข้าวประมาณชั่วโมงแรก ชั่วโมงครึ่งเอ่อสุดยอดครับ ห้องน้ำที่เอ่อเถาหยวน airport นี่ก็สะอาดดีนะ ใหญ่มาก
八零九班机往
เฮ้ย ก็ตรงไหนวะ
香港。
ปวดหัวเลยครับท่านผู้ชม ปัญหามันคืออย่างนี้ อย่าทำตามนะ อย่าทำตามแบบเรานะ เราไม่มีที่พักใช่ไหมเราก็เลยจะจองโรงแรมนอนก่อน 7 วันไอการจองโรงแรมก่อน 7 วันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะเดี๋ยวเราจองโรงแรมก่อน 7 วันปุ๊บ แล้วก็จะช่วง 7 วันเนี่ยเราก็จะไปหาบ้านกันเรื่องคือเราจะถึงเมืองซอลต์เลกอะประมาณสี่ทุ่มครึ่ง เมื่อกี้ก็เลยโทรไปหาโรงแรมที่เราจองว่าเดี๋ยวเราเข้าไปประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะ ได้ไหม เขาบอกไม่ได้ค่ะ ไม่มีพนักงานค่ะอย่างนั้นนะ
เด็กเด็ก อืม
ก็คือ technically แล้วตอนนี้เราเป็นคนไม่มีบ้าน โรงแรมที่จองก็นอนไม่ได้ แล้วเราก็เป็น homeless ที่อเมริกาอย่างเต็มตัวแล้วตอนนี้
แล้วคือถ้าจะเข้าพรุ่งนี้เข้าได้สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง คือถ้าหกโมงอะกูยังพอฝืนนั่งที่สนามบิน
นั่งรอเออสิบสองชั่วโมงอะที่ต้องไม่รู้จะไปอยู่ไหน
พอมึงพูดสิบสองชั่วโมง กูเพิ่งคิดออก
สิบสองชั่วโมงคือเท่ากับ flight ที่นั่งมาอเมริกาเลยนะที่แบบ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพอมึงพูดก็เพิ่งนึกออก ไอ้สัสเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะ
เอาเอาสักดอนไป
ถ้ามีตังก็เนี่ยไอ้เหี้ยนอนโรงแรมในเซาท์เลคแม่งเลย ชั่วโมงละหกสิบห้าสิบคืนหนึ่งสองร้อยสิบห้า
มามามาสักหน่อยมา มามากูเองกูเอง นี่เลยหรูๆหนึ่งดอล <laughs> หนึ่งดอล How many ticket you would like to add to the cart หนึ่งพอ
อันนี้มันขูดปะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะสแกนนะ
ไม่น่าใช่ขูดไหมฮะ
ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นหวยแบบสแกนเนี่ย check your ticket here เนี่ยเหรอ มามา
หนึ่งดอลครับ
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองโรงแรมนะอะไรก็ มีที่นอนด้วยวันนี้ Win up to สามพันเราอาจจะได้สามพันดอลแต่กลับไทยเลย
กลับไทยเลย
ได้ ได้กูกลับไทยเลย
แสนหนึ่งแล้วเนี่ย
อ้าวยังไงอ่ะ ยังไง
ก็คือมึงไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ มันขึ้นว่า QR code error
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ไว้ด้านนี้หน่อย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หรือว่ามันเป็น QR ด้านเล็กจริงๆเหรอ
อะไรวะ
กดตังค์สดไหม
เฮ้ย กู
ไปแล้วสามสิบสามบาท
พอลลี่
เลได้ดีนะได้ rate ถูก ไม่ใช่ได้ตอนสามหกสามเจ็ด
flip the ไม่ไม่เป็น แตกอีกหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนขอดูหน่อย
ไม่เก็บไว้ก่อนดี
นี่มันอันนี้ได้ปะ
ไหนอ๋อ เออ มันดูจะอะไรอะไรสักอย่างได้เนี่ย
มันดูขูดได้เลย
ขูดด
เออมาดิเฮีย
ิ ไอ้เหี้ย
โคตรดี
คืออะไรอ่ะสามดอน
เลขไง เลขอยู่ข้างหน้าปะ
งงอ่ะ คือกูไม่รู้เลยว่า ขูดอะไรถึงจะได้เนี่ยตอนเนี้ย กูไม่รู้ว่าต้องเจออะไร เฮ้ยหนึ่งสี่สี่ทำไมมีหนึ่งสี่สี่อ่ะ
ภาพมึงเหี้ยจัดอะ ภาพมึงเหี้ยจัดอะ
นี่ไงบาร์โค้ด
เออ นี่ไงบาร์โค้ด
เอาเป็นว่ากูไม่รู้ว่าได้ไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย มันคงมีสี่สามพันสามพันห้าสิบห้าหกทั้งหมดอะขอให้ได้มึงได้สามพันดอลดิ กูขอแค่ห้าเหรียญพอร้อยห้าสิบบาท
สามสามพันดอลกูเลี้ยงจริงด้วยไอ้เหี้ยโรงแรมอ่ะ
ได้ยัง
ฮะ
สามพันดอลไหม
สามยังยังไม่รู้ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าดูยังไง
ต้องมาติด QR ปะ
ไอสัตว์
Non winning ticket หวยเอ้ยถึงแล้วครับช่วงเวลาแห่งความจริง Salt Lake City ไม่มีที่นอนจริงๆ ดูดูบรรยากาศเอาโต้ดู
อ่ะดูบรรยากาศนะ เตรียมดูนะ
อื้อหือไอ้สัตว์โคตรอบอุ่น
ถ้า ถ้าพวกคุณหดหู่แล้วพวกผมจะเหลืออะไรวะ
เหยียดแหม
คืออากาศมันแบบบรรยากาศมันเหงาเหงาบวกกับอากาศหนาวหนาว
มาคนเดียวแล้วบินมาถึงตอนเนี้ยกูร้องไห้อะ
หืมสี่คนกูก็ร้องไอ้เหี้ย
แล้วคือเมื่อกี้ flight เมื่อกี้นะที่นั่งมาประมาณสองชั่วโมงอะ
อืม
มี baby ร้องสองชั่วโมงเต็มอะ
แม่งร้องจนกูคิดว่าตาย เพราะแม่งมีช่วงหนึ่งแม่งร้องเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ไม่หยุดไปเลย
ร้องสองชั่วโมงเต็มแต่ว่าโอเครำคาญเพราะว่าเราเราอยากนอนนะ แต่ว่าแอบสงสารนะเว้ย
อืม
แบบไอ้เหี้ยคอแบบคอเป็นไงบ้างวะ
พอ เด็กมันไม่ชินกับอาไออากาศเขาเรียกนะความดันอากาศเทียม
อืมน่าจะหู น่าสงสารเจ็บคอน่าดู ก็ flight เมื่อกี้ก็พักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ช่วงนี้
แต่ก็จะมาพักที่นี่ Work ครั้งนี้จุดเริ่มต้นของเรามีโชคดีอย่างเดียวแค่ได้ Starlux สามหมื่นเจ็ดนะครับ
เริ่มรู้สึกเป็นโชคร้ายแล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามาถึงนี่ห้าทุ่ม
ก็ทุกคนดู flight กันดีๆนะครับ อย่ามาดึกนะถือหรือถ้าจะมาดึกติดต่อบ้านดีๆ
อืม
บอกบ้านว่าเอาหาบ้านให้ได้แล้วก็เราเข้าดึกต้องบอกตั้งแต่เนิ่น
เดี๋ยวเราเข้าดึก อืม อันนี้คือเรารวบหมดบ้านก็ไม่ได้ แล้วก็
ๆ มาดึก
บินก็ดึกอืม
อืม ใหญ่โอเค ขอเดินแมวกระเป๋าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อว่ากัน
ดูกระเป๋าเรา แม่งมาช้า
ไอ้สัส
มาช้าจนจอดแล้วไอ้เหี้ย
แม่งก็สภาพเดียวกับเราเลยกระเป๋าเราอะ
เกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นกระเป๋าหยุดอะครั้งนี้ครั้งแรก
หยุดเหมือนเอือมอะมีของกูสองใบ
โทษกันโทษกันได้ไงวะ
โอเค
โอ้โห มีแค่เราจริงๆว่ะ
เออ อันนั้นของใครวะ
ของพลอย
โอเค โอเค ของผมสองใบ ว่าไงเพื่อน
มานี่มานี่มานี่ นี่ครับคำเตือนนะครับล้อพังนะครับ
จริงไหม
จริง นี่ไง
เชี่ย
กูลากไปแล้วก็ได้เสียง
หนืดหนืดเหรอ
หรืออาจจะซ่อมได้อ้าวเรื่องซวยอย่างต่อไปนะครับเนี่ยล้อพัง
ของกูกระเป๋ากระเป๋าเป็นรอยแบบเต็มเลย เพราะว่ามันมันน่าจะหนักเว้ยไอใบที่ นี่เนี่ยใช่เป็นอย่างเงี้ยแต่ของกูอ่ะของกูเป็นแบบลงยาวมาเลยอ่ะ
หลุดเหรอ
ยางหลุดเหรอ
น่าจะแบบฉีกอะ
อ๋อ ยังเข็นได้ปะ
กูว่าไม่ได้แล้วนะ แบบได้ได้แค่แป๊บเดียวอะ
พลิกหมับ กูเคยพังล้อหลัง แล้วเวลาขนอะ
แล้วเรากลับด้าน
มันต้องแบบเออมัน
ไปงั้นเราไปหาที่นั่งกันดีกว่าเดินไปอีกหนึ่งปัญหาใหม่ครับเพิ่งเห็นจะเอาเปิดกระเป๋าเอาขวดน้ำคือจริงๆกระเป๋าผมอะมันจะมีที่ปิดอยู่ แล้วก็เป็นป้ายชื่อแล้วนี่สรหัส สังเกตนะครับว่าเนี่ยอันเนี้ยมันล่นๆหายไปไม่เหมือนเพื่อนสองอัน แล้วก็ฝาปิดหายไป
แปลว่า
แปลว่าแม่งโยนจนไอ้เหี้ยที่ล็อกพัง ที่ล็อกพังไม่ล็อกไม่ได้ไม่เท่าไหร่แสดงว่าไอ้ที่ซี่ข้างในอะมาทำให้กูเปิดไม่ได้ ก็คือที่ล็อกกูพังทำให้กูเปิดกระเป๋าตัวเองไม่ได้ ต้องแงะ ถ้าแงะแสดงว่าหลังจากนี้
รหัสรหัสจำได้ปะ
จำได้
ไหนลองดิ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าหมุนไม่ได้โหยกูอยากรู้เลยใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเบียดเปล่าเพราะของมึงที่ล็อกมันดันอยู่ข้างไง
เออใช่
แล้วเป็นแบบที่ล็อกยื่นออกมา
เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ กับดาราสองคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับผม เราเริ่มจะไม่มีอะไรทำกันแล้วพอลลี่ก็เล่น TikTok ไป อีกสองคนนั้นก็ถ่ายรูปไป ผมก็นั่งเล่นเกมในคอม ถ้านับเป็น 11โมงเนี่ย เราจะเหลือเวลาอีกประมาณ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ถึงจะ 11โมง หิวมาก เพราะว่าบนเครื่องเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรกิน เราจะ เราจะมีชีวิตรอดไปถึงตอนเช้าปะวะหรือหรือจะติดเหมือนไอ้เรื่องไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะ
ที่มันติดเกาะใช่ไหมที่เป็นลูกฟุตบอลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่ไอ้เรื่องที่เราดูกันอะที่มันไปติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เราเป็นโจรอะชื่อเรื่องมันง่ายๆเลยอะ Lock
เออ
Roof ไม่รู้อะวิลเลียมดาโฟเล่นอะเรื่องนั้นอะกูว่ากูติดอยู่อย่างนั้นอะ
ที่ว่าไปขโมย
ใช่
ของแล้วก็แบบติดอยู่ในห้อง
อืม
แล้วห้องก็ขังเขาไว้ออกไปไหนไม่ได้
อืม
สุดท้ายอึในนั้นได้ปะ
เออทำขี้มั่วเออในอ่าง
อึ อึ
กินน้ำเหี้ยอะไรเลอะเทอะหมดอะต้องเผาไฟกินน้ำสปริงเกิลอะไรไม่รู้
ที่เปิดตู้เย็นออกมาแล้วเป็นเอ้ยมันกันนี่มันกันนี่มันกันนี่
ตอนนี้ตีสองครึ่งกำลังจะไปหาอะไรกิน ร้านอะไรนะ
พาอะไรนะพาเนเลีย
พาเนเดีย
พานาเลียพาเนล่าเออ
พาเมล่า
หิวซ่าแต่ไม่มีอะไรเปิดเลย
พาเมล่าแวร์
เมื่อกี้เจอร้านพิซซ่าเว้ย มันแปดโล แล้วเจอว่าไอ้ร้านเนี่ยที่เรากำลังจะไปอะมันอยู่ชั้นหนึ่ง ก็เลยลองเดินลงมาดูตีสองแล้วนะ ยังอีกยาวนะ กว่าจะสิบเอ็ดโมงเหลืออีกประมาณแปดชั่วโมง เออแปดเก้าชั่วโมงนะ หิวกันทุกคน แล้วก็ไอ้น็อตนั่งเฝ้ากระเป๋าอยู่
แล้วอันนี้ไม่รู้ด้วยว่าเดินมาทิศทางไหนเนี่ย
อืมอันนี้ไม่รู้เลยเดินไปถูกทางไหมเนี่ย
ไม่ใช่ด้วยซ้ำ
แล้วแบบมันไม่เหมือนไทยอ่ะ ไทยหิวป่านนี้ออกไปจวดส้มตำแล้ว
เออ คือไทยแม่งเดินออกมานิดเดียวเจอของกินอะ
อยู่ไทยคือทิ้งกระเป๋าไว้แล้วออกไปจวดส้มตำก่อน กลับมากระเป๋าก็ยังอยู่
มีอะไรกิน
ส้มตำก็อิ่มอร่อย
สบายนะเลย
เอออุ้ยแต่มีคนนอนแล้วสองคน เราต้องหาเบาะหนึ่งที่เป็นเบาะว่างๆ
ได้
แต่ดูทรงเราคงไม่ได้นอนหรอก ถ้านอนก็คือ นอนแบบท่านั่งอ่ะ เหมือนเดิม
โคตรหลอนเลยว่ะ หลังจากอยู่บนเครื่องมานานขนาดนั้นอะ
เออเหมือนอยู่บนเครื่องอ่ะ เหมือนบวกไปอีกแปดชั่วโมง
Shuttle bus
Yes.
โอเคครับ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม
แต่ ว่า
Everything is closed
right now
right now ด้วย
right now everything is closed
ปิดหมด เลย
ไม่มีแม้กระทั่งตู้กดเหรอ
อืม นั่นน่ะดิ อย่างน้อยกดกดอะไรกินก็ได้นะ
เขาไม่ซีเรียสเรื่องการกินกันเลยเหรอวะ แบบ
เขาซีเรียสเขาเลยไปไทยกันไง
เออก็จริง สวรรค์อะ
เหมือนอยู่ในนั้นอะ Night of Museum อะ
อืมอ่าดูดูอีกรอบดูนะ
เออ
ดูนะ ดู คือมันกว้างใหญ่มากแล้วมันไม่มีใครเลย
อืม
ตรงเขาตรงเคาน์เตอร์อะไรก็ไม่มีคน เคาน์เตอร์เช็คอินร้านค้าไม่มีคนเลย เปิดเพลงคลอคอหนาวๆไปอย่างเงี้ย
เข้าก็ไม่ได้แล้ว หมดหวังแล้วแหละ
จบครับ กลับไปหาน็อตดีกว่าไอ้น็อตคงนั่งรอ เกาไข่รอแล้วตอนนี้ แล้วมันก็หวังว่าจะมีก้อนขนมปังอะไร
ไปให้มัน
มาให้มันสักชิ้น ไม่พวกขนมปงขนมปังมึงเอาอะไรมึงสั่งข้าวเลยข้าวไก่ข้าวไก่ปะ
อืมข้าวไก่
เออเดี๋ยวหญิงหิ้วมา พวกกูมากันก่อน
ไก่ชิ้นใหญ่ๆ
ไก่ชิ้นใหญ่ๆสะโพกด้วย คนมันเยอะตอนเนี้ย คนมันเยอะ
หน้ากูดูหน้ามึงกูรู้แล้วว่าไม่ใช่อะไรดี
Everything is closed right now
ๆ แล้วหญิงอยู่ไหน
เข้าห้องน้ำมั้ง
อ๋อเข้าน้ำด้วยขนมปังก็ไม่มี
ไม่มี ไม่ไม่ everything is closed ครับ
ไร
right now มาครับ ตอนนี้ต่างคนต่างมาเปิดกระเป๋าของตัวเองว่ามีอะไรกินกันบ้าง เหตุการณ์ต่อจากเมื่อกี้เลย คือมันหิวจัดจริง ๆ นี่ ไอ้ฝั่งขวดขวดอะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด มีกลิ่นนะ มีกลิ่นนะ
กินอะไรบอกเขาไปมึงเอาอะไรมาบ้าง
เอากะปิครับพริกแกงส้มพริกแกงผัดเผ็ดแล้วก็
เขาไม่ต้องถามเลยบ้านมึงคนภาคไหนเนี่ย
แล้วก็น้ำมันหอยอย่างงี้ น้ำมันหอย คือเอามาทุกอย่างอะน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอามาหมดอะแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะ ถ้าได้เห็นฝั่งเนี้ย คือเยอะเยอะกว่าบ้านคนไทยบางคน
ไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบกินได้ตอนนี้
เออ ไม่มีว่ะ ชิปหายแล้วไม่มีถุงเท้าด้วย
อุ๊ย
หืม
เออเออ
เอาเลย เอาหมดแล้วไม่น่ามีแล้วเยลลี่อะไรไม่รู้อะ
มันคือแบบ แกะดิแกะดิแกะดิ อะแล้วอะไรครับ องุ่น องุ่น
มีแค่นี้ ของกูนะ กระเป๋ากูมีแค่นี้ที่แบบ ใช้งานได้ตอนเนี้ย
ในขณะ
คือไม่ใช่อะไร คือมึงดูเอ่อกระเป๋ากูนะ ของกินนะเพียบเลย จริง ๆ มันอยู่ใต้นี้อีกเยอะนะ ใต้เนี้ยอีกเยอะ มันแค่บัง ไหนมึงเอาอะไรมาบ้างดูดิ
ในขณะที่เพื่อนๆเขาต้องหาอะไรกินกันตาย
สี่เดือนนะ
สิ่งที่กูเอามาสัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ได้นะมึงเดี๋ยวก่อนนะฮะมาดูดู
เย็ดแม่สี่เดือน <laughs> สัตว์เอ้ย
โจ๊กสี่ซอง แล้วก็โจ๊กอีกสี่ซองไอ้เหี้ยมีกุ้งกับปลามันก็แบ่งกินกันไปดิเดือนละสองซอง ครบพอดีสี่เดือน นี่
เย็ดแม่เอามาเป็นถุงเซเว่นเลยสัตว์
นี่ นี่ อ้าววิงแซบมึงหาได้จากไหนอะ KFC ที่นี่ไม่มีนะให้สัตว์บอกก่อนวิงแซบอ้าวผงรสไก่เอามาทำไมกูก็ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ย
สัตว์เอ้ย
แล้วก็นี่ นี่น้ำพริกแกงพะแนง มื้อเดียว อันนี้ได้มื้อเดียว แล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูแดง เอามึงไม่คิดถึงเหรอมึงเห็นไหมในฉากสองห้าสี่สี่อ่ะวัยหนุ่มอ่ะ ตอนสุดท้ายกินอะไร พี่เบนจามินกินหมูแดง
อ๋อเออว่ะ
อร่อยเลยสิละมึง
ไม่แต่ประเด็นก็คือไอ้พวกเนี้ยที่เป็นผงๆอะไรอะ
อ่ะฮะ
ในกระเป๋ากูมีครบเลย ที่มึงหยิบมามีเกินด้วย
มึงไม่มีโจ๊กหรอกไอ้เหี้ย
จู
อะไร ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับผม เราจะมาทำภารกิจที่เอโต้ทำไม่สำเร็จเมื่อกี้เอโต้แม่งไม่ได้เรื่องคนอย่างเงี้ยเหี้ยอยู่ไปก็ไลฟ์บอยเราจะไปดูกันว่าเราจะมีอะไรกินนะครับผม
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเป็นเรื่อง
Hi sorry this is open
เราจะไปออกไปสัมผัสอากาศอเมริกาคนแรกในสี่คนนี้นะครับ เพราะว่าไอโต้มันก็ไม่ออกมาสักที เราก็ไปดูกันว่าอากาศจะสักกี่องศา เดี๋ยวเราไปแล้วเราจะเดากันว่ากี่องศา แล้วค่อยเปิดกันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราว่าน่าจะสักสิบเก้าองศาเกิดมาขึ้นไอ้เหี้ยตรงไหนกูนึกว่าเปิดแอร์ เข้าเหอะเก้าองศาเหี้ยเข้ไอ้สตาร์บัคไอ้เหี้ยครั้งแรกในชีวิตว่าเลขตัวเดียว มันกันสั่นแต่ว่าไม่น่ากันขนาดนี้ และนี่คือความสำเร็จของเราครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
มีของกินครับ โอ้โห
รอดูสีหน้า
กินที่ไทยก็ได้อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้สำเร็จอะไรมากหรอก
สีหน้าสิ
นี่นี่นี่ดูหน้ามันดูหน้ามัน ดูหน้าคนมีของกินครับ ชิมแล้วบอกว่ามัทฉะที่นี่ต่างจากมัทมัทฉะที่ไทยยังไง
Oh my god ได้ จะสั่งเหมือนกันเป็น
มืดมืดนะครับ
แป๊บนึง
แปรงฟันก่อนไหมค่อยแดก
กูแปลงแล้ว กูแปลงมาแล้ว เฮ้ย ทำไมวะ
สามแล้วนะ
มันนวลน้อยกว่าที่ไทยอ่ะ
อ่านมคนละแบบ
มันแบบ เออ หรือเปล่า
น่าจะนมคนละแบบ
อืม
แต่ว่าเนี้ย
เออ มึงกินอะไรกัน
สั่งเบเกิลมากับ
เบเกิล
เซน
อันไหนของกูอันนี้บอ
เป็น wrap
แล้ว
อ่า ไปแรปสวรรค์ เหมือนคลิปหมาที่ไม่เอาอาหารไปล่อหมาหมา
เหลืองความแบบกรอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยชิ้นเบลเลอร์เลย
เออ appreciate everything อ่ะ
กัดคำหนึ่งก่อนตายเมมจะเต็ม
อืมอืม
ชีวิต นี่แหละชีวิต
หกโมงสิบห้าแล้วครับหกโมงสิบหก
และก็สว่าง
ผมเป็นคนเดียวที่เผลองีบไป แล้วก็ตื่นมาแล้วรู้ตัวอีกทีว่าทุกคนกินข้าวไปหมดแล้ว
ถามสะกิดถามแล้วว่าจะเอาอะไร
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เลยจำไม่ได้ด้วย
ก็ละเมอตอบแล้วก็ตื่นมาโวย
ตื่นมาคือตะคริวแดกอย่างเดียว เลือดไม่เดิน ก็ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่า เราจะเช่ารถดีไหม
อันแน่ เริ่มมีการเช่ารถเกิดขึ้น
เพราะว่ามันดูคุ้มค่ามากกว่าที่เราจะนั่งบัสไปมานั่ง Uber ไปมาเพื่อจะไปเช็คบ้าน สมมุติเราดูบ้านไว้สามที่ถ้ามันอยู่อะมันอยู่ละแวกเดียวกันก็จริงแหละ แต่ถ้ามันดูอยู่ห่างกันน่ะเราก็จะได้ไปเป็นการสำรวจเมืองไปในตัว เพราะรถใน Turo แนะนำเว็บ Turo นะครับสำหรับยูทาที่อื่น
เคยใช้เหรอ
ไม่รู้ เคยใช้ คือ Turo เนี่ยมันมันรถถูกมากมันมีให้เลือกหลากหลาย เผลอๆรถประมาณ 20 ดอลก็น่าจะมี แล้วก็เราก็สำรวจเมืองไปในตัวถูกปะร้านอาหารซื้อของสดก็ซื้อได้เลย ซื้อของสดซื้อเข้าโรงแรมได้เลย ซื้อเข้าบ้านได้เลย เช็คบ้านดูบ้านเข้าบ้านซื้อของสดทำทุกอย่างได้เลยวันหนึ่ง20 เหรียญดีกว่ามานั่งบัสนั่งนู่นนั่งนี่เดินนู่นเดินนี่
แล้วถ้าสมมตินะ สมมติว่าเราไม่ชินกับพวงมาลัยอะ แล้วเราชนวันแรกอุบัติเหตุวันแรกเลยอะมึงทำไงอะ
ก็ได้คอนเทนต์เพิ่มเข้าคลิปนี้อีกคลิป
โอเค
อีกอันหนึ่ง
เพิ่มอีกหนึ่งส่วน
อย่าขออย่าขอ
โอเค ก็เดี๋ยวรออีกสักสามชั่วโมง แล้วก็เรียก Uber ไปโรงแรมแล้ว คือผมไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างเพราะว่าผมหลับ ทุกคนคงเห็นกันไปแล้วเนาะ
อืม รู้แล้วนะว่าอากาศข้างนอกกี่องศาไปหนาวขนาดไหน
ไปมาหมดแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วสตาร์บัคที่นี่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม กูไม่รู้อะไรเลย โอเค
เราไม่เห็นเราสั่น
ไอ้เชี่ยแล้วพูดมาตั้งนาน ไม่ได้เปิดไมค์
จริงเหรอ
ไอ้สัสเฮ้ยไอ้โตด่ากูแน่เลยเนี่ย
แล้วมันได้ยินปะ
ไม่ได้ยินหรอกแต่ว่า อ๋อหมายถึงว่าในคลิปน่าจะได้ยินเพราะกล้องใกล้ ช่างมัน เอาเป็นว่าเราได้ความรู้สึกที่ เราเห็นหิมะครั้งแรกครับผมเดี๋ยวชวนไอ้โต้ไอ้หญิงขึ้นมาดู
แล้วก็
หลับอีกแล้วเหรอ
ลุกขึ้นไหมเพื่อน อย่างนี้เลย
อะไร
วิวสุดยอด
ตรงไหน
ข้างนอก
ข้างบนเนี่ย กูขึ้นไปบนสะพานข้างบนอ่ะ
สะพานนี้เลยเหรอ
เออ
กูมองมึงด้วยเมื่อกี้
สะพานนี้เลยเหรอ
กวนตีนกวนตีนเนี่ยเข้าโหมดกวนตีนอยู่อย่างเงี้ย
มึงข้างนอกเจ็ดองศาแล้วเนี่ย
ตอนกูถามไอ้โต้ว่า ขาสั้นไม่หนาวเหรอไอ้โต้บอกว่าเสือกเดี๋ยวลองดูให้มันเดินออกไปข้างนอก
เออ น่าจะสวยจริงด้วย
กวนตีน อันนี้โหมดกวนตีนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่าย react ไอ้โต้ไอ้หญิงอีกที มันจะ
พาออกไปคนละที่เหรอ
มันจะขึ้นไปกัน
เป็นทัวร์ไหมเนี่ยเหรอ
ไม่แต่กูอยากไป
ถ่ายซ้ำที่เดิม
ถ่ายสวยดิ
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยลองโอเค คือไอ้นไอ้น็อตบอกว่าให้เราอะสองคนอะลองขึ้นไปดู เมื่อกี้มันขึ้นไปกับพลอย
ขึ้นไปพบอากาศเหรอ่ะ
อืม มีเราสองคนที่ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วก็ขึ้นไปข้างบนดูวิว มันบอกวิวสวยมากใช่ไหม เมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมาแล้วแต่ผมจะไปอีกรอบ
ใช่
ขอสัมผัสด้วยตาตัวเอง
ชั้นสามใช่ไหม
ใช่อ่านละโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรหนาวโอ้แต่วิว
เข้ากระดูกว่ะ
วิวหนาวมาก
เชี่ย
แล้วหน้าโคตรมอมทั้ง
โอ๊ยน่ะอื้อหือมันเข้าไปในกระดูกเข้าไปในนิ้วอ่ะ
คือเที่ยวเท่าที่เห็นนะ มีเรายืนสั่นกันอยู่สองคนแต่ว่า
คนอื่นชิล
ป้าป้าฝรั่งอ่ะ
อย่าซันทำตัวให้เป็น local หน่อยดิ
ป้าป้าฝรั่งอ่ะเขาใส่แค่เสื้อยืดกับแจ็คเก็ตแบบแจ็คเก็ตแบบบางๆอ่ะแจ็คเก็ตวิ่งอ่ะไม่มีใครสั่นเลย
เออ จริง แกอย่าทำตัวให้มันเป็น local ดิ แบบ อย่าอย่าอย่ายกเลย
แต่ว่าในความหนาวเนี่ยมีความคุ้มค่านะครับ ทุกคนลองดู ดูเห็นภูเขานั้นไหมข้างบนยังเป็นหิมะอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
เออหนาว ฝั่งนู้นมันจะออกดินแดงๆ แล้วก็มีหิมะอยู่
เออเออ เหลือแค่ยอดภูเขาอะฝั่งนู้นอะ
ใช่ แกน
เก้าโมงครึ่งครับ เวลานี้เราอยู่บนรถแล้ว หมดความซวยที่สนามบินแล้ว ใครเคยใช้ชีวิตบ้างสนามบิน 12 ชั่วโมง
สรุปก็รถที่เรียกก็ 30 ดอลไซส์ XXL พอนะ กระเป๋าเรา คุ้มนะราคานี้กระเป๋าพอด้วย
ว่า อุ้ยมีป้าย Salt Lake City ด้วยโต้ข้างหน้า ป้าย